Test ที่ผม gaz0k นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะบอกถึงตัวละครในเกมระดับ Cosmic นะครับว่าแต่ละตัวละครเนี่ยเหมาะสำหรับการเล่นสายหมัดหรือว่าสายสกิลนะครับคลิปนี้มีคำตอบให้ครบเลยนะครับผมหากอยากดูแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k ด้วยนะครับผมแล้วก็หากใครมีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับตอนนี้เพจ gaz0k นะครับได้เปิดบริการรับฟาร์มเกม Anime Champion แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเหรียญ rate ฟาร์มเหรียญแมวนะครับผมหรือว่าจะเป็นการ AFK เปิดไข่ AFK อัพตัวต่างๆนานานะครับสามารถทักมาที่เพจสอบถามได้เลยนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะครับฝากเพจ gaz0k ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคนะครับตอนนี้ก็ไปอยู่หน้า พี ดี เอฟ นะครับผมของเอ่อการ test นะครับซึ่งก่อนจะพูดถึงเอ่อเนื้อหาคลิปนะครับผมต้องขอขอบคุณเครดิตแล้วก็ขอบคุณการ test จาก basugames นะครับผมซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ที่เขาทำเกี่ยวกับเกม Anime Champions Simulator ได้ค่อนข้างลึกแล้วก็ละเอียดมากนะครับผมต้องขอขอบคุณช่อง basugames ด้วยนะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยช่อง basugames เขาทำคลิปมาได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะติดตามพวกเนื้อหาต่างๆเกี่ยวกับเกม Anime Champion ที่มันค่อนข้างลึกมากๆเนี่ยก็สามารถไปติดตามตรงช่อง basugames ได้นะครับผมแต่ว่าคลิปผมเนี่ยก็นำข้อมูลของ basugames เนี่ยมาแปลไทยอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็แล้วก็กระจายเนื้อหาเกมได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมต้องขอบคุณช่อง basugames มากๆเลยนะครับโอเคนะครับผมซึ่งหน้า พี ดี เอฟ ตรงนี้นะครับผมก็คือเป็นหน้าการ test นะครับผมก็คืออ่าเรามาอ่านหัวข้อกันก่อนนะครับผมหัวข้อเนี่ยเขาบอกว่า Best Unit in Game นะครับผมสำหรับเกม Anime Champion ในอัปเดต เก้าจุดสอง นะครับผมโดยการจะ test กับบอสในเกมที่ชื่อว่าอาคาอินุนะครับผมตรง map Marineford นะครับซึ่งเลือดบอสก็หนึ่งคิวนั่นเองนะครับผม เครดิตก็ของช่อง YouTube basugames เลยนะครับผมโอเคซึ่งเดี๋ยวมาเข้าใจก่อนนะครับว่าก่อนที่จะไปดูตารางเนี่ยเราควรเข้าใจอะไรก่อนนะครับซึ่งถ้ามีเอ่อถ้าเป็นตัวละครแล้วมี mark เหลืองนะครับผมแบบนี้นะครับเนี่ย mark เหลืองใช่แบบนี้นะครับผมแบบนี้แบบนี้พวกนี้เนี่ยอันนี้ก็คือมันก็คือ don't matter นะครับผมก็คือไม่แตกต่างนะครับผมสามารถเล่นได้ทั้งสายหมัดแล้วก็สายสกิลนะครับผมส่วน green นะครับผม green นี่คือ mage นะครับผมเหมาะสำหรับการเล่นสายสกิลนะครับแล้วก็ red นะครับผมก็คือ warrior ก็คือเหมาะสำหรับการเล่นสาย warrior นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมเอ่อมาดูตารางนะครับผมว่าเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกคือ unit นะครับนั่นคือตัวละครนะครับ affix หนึ่งเนี่ยก็คือเอ่อ skin ของอาวุธนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ต้องเรียกว่า buff ของ skin นะครับผมโอเคแล้วก็ perk นะครับผมเป็น buff ตัวละครนะครับแล้วก็ normal ดี พี เอส เนี่ยก็คือ ดี พี เอส ทั่วไปนะครับ ดี พี เอส การต่อยทั่วไปนะครับผมแล้วก็ burst ดี พี เอส นะครับนั่นก็คือเอ่อ ดี พี เอส จากการสกิลการกดสกิลนะครับผมแล้วก็ time to kill คือระยะเวลาการฆ่ามอนนะครับผมโดยนับรวมการชาร์จสกิลด้วยนะครับผมสำหรับสาย mage นั่นเองหรือว่าสายสกิลนะครับโอเคนะครับผมซึ่งเขานำแปด unit ก็คือตั้งแต่ map โจทาโร่นะครับผมมาจนถึง map มารินฟอร์ดหรือว่าหนวดขาวเลยนะครับอาจจะเรามาไล่กันดูทีละตัวนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเหมาะสำหรับการเล่นสายอะไรแล้วก็การ test เป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งตัวแรกเลยนะครับผมเป็น mark สีเหลืองเหมือนกันเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งสายสกิลแล้วก็สายหมัดนั่นก็คือโจทาโร่นะครับการ test แรกนะครับผมสำหรับการ test แรกเนี่ยเขาใช้เป็น Double Warrior คือเอ่อ skin skin เนี่ยเป็น Warrior คู่นะครับผมแล้วก็ buff ตัวละครเป็น Titan Boxer นะครับ normal ดี พี เอส หรือว่า ดี พี เอส ต่อยนะครับผมอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ทีนะครับผม Burst ดี พี เอส ก็ไม่สามารถคำนวณได้เพราะว่าเล่นเป็นสายหมัดนะครับผมในเวลาการฆ่าบอสนะครับอยู่ที่ หนึ่ง นาทีนะครับผมโดยประมาณนะครับ แล้วก็บิวที่สองนะครับผมเขาเล่นเป็นตัวเดิมนะครับผมโจทาโร่แล้วก็ใช้เป็น Double Magus ก็คือ Ancient Magus นะครับผมเป็นสาย skill นะครับ skill แรงนะครับโดยใช้ perk เป็น Titan Crimson นะครับผม ดี พี เอส ปกติ ดี พี เอส การต่อยปกติอยู่ที่ สองจุดห้า ทีนะครับผมส่วน Burst ดี พี เอส นะครับผมอยู่ที่ สี่สิบห้า ทีซึ่งค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมแล้วก็ระยะเวลาการฆ่าบอสเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้า วินะครับซึ่งมันไม่ต่างกันมากเขาก็เลยแนะนำไปเล่นเป็นอะไรก็ได้มันก็คือเป็น Don't Matter ไปนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับต่อมานะครับผมนั่นก็คือเอ่อกียูนะครับซึ่งกียูนะครับผมเป็น mark สีเขียวนะครับผมแสดงว่ากียูเนี่ยเหมาะสำหรับการเล่นเป็นสาย skill นั่นเองนะครับซึ่ง build แรกที่เขาทำนะครับผมเป็น build Warrior นะครับผมก็คือเป็นสอง Warrior แล้วก็ใช้ buff เป็น Titan Boxer เหมือนกับโจทาโร่เลยนะครับผม ดี พี เอส อยู่ที่ สิบแปดถึงสิบเก้า นะครับผมแล้วก็ damage ก็ไม่สามารถวัดได้นะเป็น damage burst ก็คือเป็นสาย Warrior ไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับระยะเวลาการฆ่าบอสอยู่ที่ ห้าสิบหก วินะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องการบันทึกหรือเปล่าเพราะว่าที่เขาแนะนำตัวกิยูเนี่ยมันเป็นสีเขียวนั่นก็คือ mage ใช่ไหมครับก็คือระยะเวลาของสาย Warrior เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบหก วิแต่ว่าระยะเวลาของสาย skill เนี่ยอยู่ที่หนึ่งนาทีหกวิซึ่งมันอาจจะ ซึ่งมันอาจจะสลับกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมคือที่ผมลองดูมาแล้วเนี่ยพวก skill ที่มันเร็วๆเนี่ย skill เร็วเช่น กิยูโกโจแล้วก็อุลาระเนี่ยเหมาะสำหรับเล่นสาย skill ทั้งหมดเลยว่า skill มันเร็วนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้นะครับอาจจะสลับกันหรือเปล่าก็คืออ่า double double Warrior เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งนาทีหกวิส่วน Double Magus เนี่ยอาจจะเป็นห้าสิบหกวินะครับผมเพราะงั้นตรงนี้น่าจะสลับกันจากที่ผมคาดเดานะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับอ่ากิยูเพราะงั้นเนี่ยกิยูเหมาะสำหรับการเล่นสาย mage นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมโกโจนะครับโกโจนะครับผมเขา test ทั้งสองอย่างเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ผลออกมาเนี่ยคืออ่าโกโจนะครับผมเหมาะสำหรับการเล่นสาย skill นั่นเองนะครับผมซึ่งการ test ก็เหมือนกันเลยนะครับ Double Warrior Titan Boxer นะครับตีปกติ สิบเก้าถึงยี่สิบ นะครับผม skill ไม่มีนะครับแล้วก็ระยะเวลาการฆ่าเนี่ยห้าสิบสี่วินะครับผมส่วนที่เป็น skill นะครับผมจะใช้เป็น Double Magus แล้วก็ Titan Crimson นะครับผมระยะการเอาไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อ damage นะครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ที แล้วก็ damage skill เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบหกจุดแปด ทีนะครับผมแล้วก็ระยะเวลาการฆ่าอยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับผมซึ่งระยะเวลามันห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็เลยนำเป็นสาย mage นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมอุราฮาระนะครับผมก็เหมือนกันนะครับผมเป็น tag สีเขียวก็คือเหมาะสำหรับการเล่น สาย skill นะครับ ซึ่งเทียบเหมือนกันเลยนะครับ Double Warrior Titan Boxer นะครับยี่สิบถึงมันก็เรียงกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเอ่อ base damage ของทุกตัวเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเรื่อยตาม map นะครับผมซึ่งในเวลาการฆ่านะครับผมก็อยู่เป็นห้าสิบสี่วิกับสี่สิบเจ็ดวินะครับผมซึ่งมันค่อนข้างห่างกันพอสมควรนะครับเพราะงั้นเนี่ย อุลาระเนี่ยเหมาะสำหรับการเล่นสาย skill นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเป็นสี เหลืองนั่นก็คือกรนะครับกรเนี่ยสังเกตเหมือนกันเลยนะครับผม test โดยการเอ่อถ้าเป็นสายหมัดเนี่ยอยู่ที่ Double Warrior แล้วก็ Titan Boxer นะครับผมระยะเวลาการฆ่าเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหกเจ็ด นะครับผมส่วนสาย skill นะครับเป็น Double Marcus นะครับผมแล้วก็ perk เป็น Titan Crimson นะครับตีอยู่ที่ สองจุดแปด นะครับผม skill อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ทีนะครับผมเวลาอยู่ที่ ห้าสิบสี่ วินะครับซึ่ง สี่สิบเก้าจุดหก กับ ห้าสิบสี่จุดห้า เนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากมันก็เลยสามารถเล่นเล่นได้ทั้งสองสายทั้งหมัดแล้วก็ skill นะครับต่อมานะครับผมเป็นมากิมะนะครับมากิมะก็อะไรก็ได้เลยนะครับผมระหว่างหมัดกับ skill นะครับเพราะว่าระยะเวลาการฆ่าเนี่ยไม่ต่างกันนะฮะ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง กับ สี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับผมประมาณนี้นะครับผมจะพูดเร็วๆเลยกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยอาจจะเข้าใจตารางแล้วนะครับต่อมานะครับผมนั่นก็คือ เอ่อรีวายนะครับรีวายก็เหมือนกันนะครับผม Double Warrior Titan Boxer นะครับอยู่ที่ระยะเวลา สี่สิบสี่จุดห้า นะครับผมส่วนเอ่อสาย skill นะครับเป็น Double Marcus แล้วก็เล่นเป็น buff Titan Crimson นะครับเอ่อ burst damage อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหก ทีนะครับระยะเวลาฆ่าอยู่ที่ สี่สิบหกจุดแปด นะครับเพราะงั้นเนี่ยเอ่อ สี่สิบสี่ กับ สี่สิบหกเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากเพราะงั้นเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้ง สองสายก็คือหมัดแล้วก็ skill เลยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมหนวดขาวนะครับหนวดขาวเนี่ยเป็นมาร์คสีแดงตัวเดียวเลยในอัปเดตนี้นะครับผมซึ่งเหมาะสำหรับการเล่นสาย หมัดหรือว่าสาย Warrior ที่สุดแล้วนะครับผมซึ่งหนวดขาวนะครับผมที่เขา test มาเนี่ยไอ skin เนี่ยใส่เป็น Double Warrior เหมือนกันแล้วก็ได้ Boxer เหมือนกันนะครับ damage คลิกเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ทีนะครับระยะเวลาการฆ่าบอสเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสองเจ็ด ซึ่งมันน้อยมากนะครับแล้วก็ กลับกันนะครับผมหนวดขาวที่เป็นสาย skill นะครับใส่ Double Marcus Titan Crimson นะครับผมระยะเวลาการฆ่าอยู่ที่ สี่สิบสี่ นะครับซึ่งมันห่างกันเกือบสิบวิเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยหนวดขาวนะครับผมค่อนข้างเหมาะสำหรับการเล่นสาย Warrior มากๆเลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมสรุปก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสงสัยก็เดี๋ยวผมเนี่ย ก็สามารถ pause คลิปนะครับผมแล้วก็ดูได้ว่าตัวละครไหนนะครับเหมาะสำหรับเล่นสายไหนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมทุกสายทุกตัวในเกมนี้สามารถเล่นได้นะครับผมแต่ว่าก็อยู่ที่ว่าความคุ้มค่าในการจับ skin กับ perk ให้มันคู่กันนะครับผมตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็แต่ละสายเนี่ยมีข้อดีข้อเสียของมันนะครับสาย Warrior นะครับผมฆ่ามอนเร็วตีบอสช้านะครับสาย skill นะครับผมตีบอสเร็วฆ่ามอนช้านะครับเพราะงั้นเนี่ยก็เลือกเอานะครับผมว่าเราเนี่ยเหมาะสำหรับเล่นสายไหนนั่นเองนะครับผมไม่มีสายดีที่สุดนะครับผมสายดีที่สุดคือสายที่เราชอบมันเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครสงสัยตอนไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์สอบถามได้ข้างล่างเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย